สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ไอ้ลาว วี ไอ พี นะครับพูดผิดขอไปด้วยลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากต่างประเทศลาวนะครับออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอนะครับจะไปลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะเกิดไปเลยครับหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองครับ สองสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ หนึ่งกับสองนะครับหลุดวิ่งนะตามตามนี้เลยนะครับ เลยนะครับเดี๋ยวครับ ครับโอเคครับตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ